ผมยังเชื่อมั่นในดวงของผมอยู่นะครับ ผมว่าดวงของผมเนี่ยมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ตอนนี้ผมอยู่บนจุดที่สูงที่สุดในเกาะฮาโลวีนนะครับ ขึ้นมาขอดวงเลย <laughs> ขึ้นมาขอดวงพระจันทร์เลยเนี่ย เออ มันลงไม่ได้เหรอ กะว่าจะกระโดดลงมาเท่ๆสักหน่อย ตู้สปุกกี้เนี่ย Mythical Pet Change ผมได้อัพถึงขั้นที่ห้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ มันจะต้องอัพเต็มร้อยหรือเปล่า ตอนนี้ผมอัพไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เพื่อความสบายใจของผมและก็ระบบเกมนะครับ เผื่อมันจะเกี่ยวข้องกัน อัพไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่าตัวเกมจะเห็นใจนะครับ อ้อนวอนเลย <laughs> อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ได้โปรดเห็นใจด้วยเถิด <laughs> ยังมีบูธเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดใช้เพิ่มละกัน สักอย่างละหนึ่ง เปิดหัวมาแจมๆได้ไหม ยืดหน้าจอช่วยหน่อยนะครับ ขอแจมๆนะครับ ขอแจมๆครับ ครับผม ยาวๆกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดครับ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร <laughs> ครับ ตามที่เห็นเลยครับ สามตัวติด สี่ตัวติดนะครับ ห้าตัวติดครับผม ห้าตัวแล้วก็มาอีพิกนะครับ และก็จะวนกลับมาเจ้าค้างคาว เฮ้ย ผมเดาเก่งขนาดนั้นเลย เอ้ย ตัวต่อไปมันค้างคาวใช่ไหม เอ้ย เดาเก่งจัดจัด ค้างคาวอีกหรือเปล่า อุ้ย แม่นเกิน แม่นเกิน อ่ะ ค้างคาวอีก ไป ยาวๆเปิดไป ยี่สิบ ตัวนะครับ ได้ Epic มา สี่ ตัว Legendary Legendary มาหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค้างคาวน้อยนะครับ <laughs> เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ผมจะตัดคลิปมีแต่ช่วงอะไรละกันนะครับ เฮ้ย Legendary มาเลยว่ะ พอจะตัดช่วงไฮไลท์ Legendary มาเลยว่ะ เหลือจะเชื่อเขาเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ต้องตัดละมั้งเนี่ย ยาวๆไปเลย ไม่ต้องตัดคลิปละมั้ง ตัดตั้งแต่ตอนนี้เลย เออ ตัดไปเลย ตัดเลย ตัดเลย ผมสุ่มไปประมาณ สุ่มตู้นี้นะครับ ไปประมาณ สองร้อย กว่าล้านนะครับ ผมได้ Legendary เป็น Rainbow มาหนึ่งตัว ได้มาแค่นี้เลยนะครับ ดวงผมไม่ดีจัดๆเลย <laughs> ไม่ดีจนแบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ดวงไม่มีเลย ตอนนี้ที่เล่นอยู่เนี่ย เวลาห้าทุ่มกว่าๆนะครับ ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ ตอนที่ผมมาสุ่มตัวเนี่ย ผมมี candy เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านใช่ไหม แล้วผมก็มาฟาร์ม มาฟาร์มกล่องนี้ เพื่อที่จะฟาร์ม Tech Coin เก็บไว้นะครับ เอาไว้รออัปเดตหน้า แล้วทีนี้เนี่ย มันก็ดันได้ candy เยอะ รวมกับของเก่าเนี่ย ประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับ แล้วผมเกิดเสียดายไง ก็เลยเอามาสุ่มนะครับ สุ่มแบบไม่ได้หวังอะไรเลย แล้วจู่ๆไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อันเนี้ย <laughs> อันเนี้ย เอ้า มันไม่เห็นเหรอ อันเนี้ย อันเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม แวบๆ ใช่ครับ มันมาสองตัวเลย โอ้เลยจะเชื่อ มันมาแบบไม่ทิ้งช่วงกันเลยนะครับ พอตัวที่หนึ่งมาเนี่ย ผมก็เริ่มแบบใจชื้นขึ้นมาละ ทีนี้ก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ในใจเนี่ยคิดว่ามันจะต้องมาเพิ่ม แล้วมันก็มาเพิ่มครับ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานนะครับ หลักฐานการเปิด ในที่สุดนะครับ ในที่สุดผมก็เปิดตัว mythic เป็นของตัวเอง โอ้ย ไอ้สปุกกี้เอ้ย น้ำตาจะไหล ออกยากจัดๆเลยตั้งแต่เปิดมาเนี่ย หมดไปไม่รู้กี่พันล้านนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน ล้านเนี่ย ประมาณนะครับ ประมาณนั้น พอเจ้าสองตัวนี้มาใช่ไหม ผมก็เริ่มมั่นใจในดวงผมไง ผมก็คิดว่าดวงผมกลับมาแล้ว และผมก็เอาตัว mythic ที่ผมซื้อไปเนี่ยสามตัว เอาไปรวมเป็น golden แล้วมันติดด้วย โอ้โห ดวงดีอะไรขนาดนั้น <laughs> ดวงดีเกินตอนค่ำเนี่ย และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังไม่หมด <laughs> แต่อันนี้มันไม่ใช่ดวงดีอะไรนะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ จะพามาฟังนะครับ ขอเดินหาแป๊บนึง นั่นอะ ได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงช่วงนี้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยิน มันเหมือนมีช้าง เหมือนมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งอะ ส่งเสียงอยู่ แต่มองไปด้านนอกเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสัญญาณของอัปเดตใหม่หรือเปล่า แต่ตรงที่น้ำพุเนี่ย มันไม่มีเวลานับถอยหลังนะครับ ไม่รู้ว่า จะคิดไปเองหรือเปล่า นั่นน่ะ นั่นน่ะ ได้ยินไหม มันเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างอะ ตัวใหญ่ๆ คล้ายๆช้าง คล้ายๆแบบ คล้ายๆไดโนเสาร์ไหม ไม่รู้นะครับ ไม่เคยได้ยินเสียงไดโนเสาร์ <laughs> แต่ผมเดินหาเนี่ยไม่เจอเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็น Easter egg หรือเปล่า ก็สำหรับการเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ ก็ นั่นน่ะ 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 ได้ยินไหม น่าจะได้ยินกันแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่อยากจะอวดตัว mythic เฉยๆ ไปละ บาย